มาแล้วพร้อมรถโลคู่ใจไป
มาแล้ว
เล่นตรงไหนวะ
เฮ้ยสวยนี่จอดเลยจอดแล้ววิ่งมาเลย
มาเลย
จอดวิ่งมาเลยยังไม่เริ่มที่ไหนจอดวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
มันวิ่งไปเอาซันคนเดียวมันวิ่งไปเอาซันคนเดียว
มา
ต้องซัน
เฮ้ยไอ้เคียได้เหรอ
เอาห่างมันเอาห่างมันเอาห่างมันอ่ะ
ซันตาย
ห่างมันเอาห่างมันก่อนซันตายซันตาย
กลับมากลับมากลับมา
มานี่มา
หนีเว้ยไอ้ป่า
มาเร็ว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 
ไปจบ
ดีเพื่อนหน่อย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 ใครว่างกูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่ไอ้ปิดปิดมาปิดมา
ควายกระจอกไอ้เหี้ย
โง่ไอ้ควาย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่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 นไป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 เหลือไม่กี่คนเหลือไม่กี่คนเหลือไม่กี่คนดึงศพมาดึงศพมาเป็นมีดเลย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 เดี๋ยวพี่กับไอ้นี่กัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลย
เคลียร์พี่ let's go let's go
เย้
ใครเล่นหลังดูหน้าที่มาเล่นมารอกันเลยมารอกันเลยไปกันคนนึงไปกันไปกันคนนึงไปกันคนนึงไปกันเพื่อนหน่อยไปกันเพื่อนหน่อย
โรดี้มาแล้วโรดี้มาแล้ว
มานี่มาเร็วมาเร็วเฮ้ยมานี่มานี่เร็ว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 
บอยมัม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 บอย
เหี้ยดอกเยอะนึกว่าเก่งมากมั้งไม่เก่งเลยที่ตีน
อ้าวตัดตู้
บอกเลยที่ตีนเหี้ยเราลิ้นมันครบเลยเพื่อนในครบฝั่งเพื่อนในครบฝั่งใครอะไรตัวเดียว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 
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไปโดนดิโดนดิ
ดอกยิบหาย
ออลี่ยูแต่ว่ายู
เอาขยะมารวมเป็นกองหน่อยนะ
เงียบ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 มาขอพูดนะเงียบเว้ย
น้องน้องเงียบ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 ฟังพี่นะน้อง
เอาขยะมาเป็นกองหน่อยเว้ยเอาขยะมาเป็นกองหน่อยเว้ย
ทุกที่ที่กูไปมีอะไร
แกเว้ย
ไม่เว้ยกูไม่มีแก๊งแต่กูมีระบบอ่ะกูไม่เล่นสกปรกอ่ะกูไม่ซื้อ TMD มาตบไอ้ควายไหนมึงลุกมาดิไอ้ตัว TMD ทั้งหลายไอ้ตัว TMD ทั้งหลายมึงลุกมาดิเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวเนี้ยตัวแก้มเลยเนี่ย ไอตัวนี้ตัวแพมเลยนะ
ไอตัวนี้ตัวใส่ไฟเลยไอตัวนี้ตัวใส่ไฟเลยตอนคุยคุยดีนะเขาคุยดีไม่คุยด้วยไอ้ควาย
แฟน
เออโดนดิโดนพี่กูดิ
อยากเล่นน้องกูอยากเล่นน้องกูมีระบบกว่านี้หน่อย
เนี่ยไม่เล่นแล้ว
หน่อย
กูให้เล่นแล้วกูจัดให้มึงแล้ว
หวยเอ้ย
พูดมั่นใจหน่อย
เพราะคน
เฮ้ยไหนไหนไอ้เหี้ยหมวกเหลืองไอ้เหี้ยไม่ยอมรับความจริงมึงมาดิดิไอ้กระจอก
โดนพี่กูโดนดีมึงโดนดี
ฮัลโหลครับพี่ไม่ได้ยินคำพูดมากมายความหมาย5 นาที
อุ้ย
เอ๊ะเงียบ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 
ถึงเหรอ
ฟังกู
เฮ้ยเงียบเงียบเอาเป็นว่าสัตว์ตูม
ไม่ฟังกูถ้าถามว่าแซ่บไหมอ่ะก็คือแซ่บอีหลีอ่ะแค่นั้นละวะโอ้ยไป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 ระเบิดวงเว้ยระเบิดวงเว้ยคุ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 ยระเบิดวงเว้ย
เหลือ
สกิปดีแบบดีปี
เออดับดับเย่เย่เลย
เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรเยอะเว้ยสัตว์ดูผลงานไอ้พวกขยะ
จริงครับจริงครับ
ไอ้เหี้ย
สรุปไหวปะสรุปไหวปะ
แน่นอน
เหี้ยสนิท
อะไรเนี่ยพี่กี่นาทีน่ะ
ให้หมอเข้าให้หมอเข้าให้หมอ
ได้แค่อย่างละหนึ่งเองอ่ะ
ขอมั่นใจหน่อยนะขอมั่นใจหน่อย
ของได้แค่อย่างละหนึ่งเองอ่ะ
ตัวชุบอะถ้าเจอใครถือไม้อะไม่ต้องฝืนปิดนะเรียกมีดมาปิดนะ
มาดิมาดิมาดิพร้อมหน่อย
มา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 
โฟกัสโฟกัส
อย่าแหลมอย่าแหลมเกินรอเพื่อนด้วย
รอก่อนรอก่อนรอก่อนตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันหรอกซ้ายซ้ายซ้าย
กินข้าวเร็วกินข้าวเร็ว
คิวคิวมานี่คิว
มาเร็วมาเร็วกินข้าวเร็ว
นี่เร็วมานี่เร็ว
ไปแยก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 เอ้ยไปช่วยพี่คิวหน่อยเอ้ยพี่คิวตายเอ้ยพี่คิวตาย
กูไอ้ห่าไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
โทษพี่
คนเยอะว่ะคนเยอะว่ะ
ตัวที่การโดนวายเหี้ยกระจอกเหี้ย
เหี้ยกระจอก
โอ้โง่เกินอันเนี้ย
ระบุดึงศพไปนะดึงศพไปข้างหลังเลย
ไอ้โอ้โห
ไหวปะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ลงศพดิลงศพดิ
เพื่อนเพื่อนฟังกูนะเว้ย3 นาทีว่ะไอ้เหี้ยไม่ถึงด้วยเนี่ย
เอ้า
2 นาทีอ่ะเอ้าเอ้า2 นาทีไอ้เหี้ย
มึงเอาไอ้เหี้ยหัวทองที่มันนั่งแอคตอนคนเยอะๆมาดิไอ้สัตว์มันจะแอคเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
กระจอกจัดเลย
ได้แค่นี้หรอกูถามหน่อยกูถามหน่อย
ไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายคุย
ไอ้เหี้ยแก่สมองเอ๋อร้องไปทั่วสู้ไม่ได้ก็ร้องนู่นร้องนี่ร้องคนเยอะฝีมือมีหรือเปล่าไอ้เหี้ยเล่นทีผมแค่นี้เหมือนได้ใจใหญ่เลย
อันนี้คนเท่าแล้วเนี่ยคนเท่าแล้วเนี่ย
ได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ยกลับไปเลียตีนหมาได้ศาสตร์พวกมึงอ่ะอย่างกากเลยไอ้เหี้ยข้าวหมาเอาให้มึงแดกพวกกูไม่กินหรอกไอ้เหี้ยมันเป็นพูด5 นาทีพวกกู2 นาทีก็เอามึงลงแล้วไอ้เหี้ยแซ่บไหมแซ่บไหม
23แล้วนะ
ออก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 
ยังไม่ได้ใช้ของเลยอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งชนกันตายอีกอย่างโง่ไอ้เหี้ยดูดิ
เหี้ย
โอ้ยอย่างควายอ่ะไอ้เหี้ย มันขับรถมีตาป่ะวะไอ้เหี้ย
มันไหวปะวะ
กูรั่วเลย ผมบอกเลยว่าต้องมีซีเรียสไอ้เหี้ยเล่นๆไปเลย เจอพวกแม่งคิดอะไรเยอะแยะวะ เหี้ย
มันเล่นทอง
มาข้างหลังรีบดันมารีบดันมาเข้าเลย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  ชุบชุบไปชุบ
ตายอีก
โดนตรงรถป่ะ
เป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงโดดไปโดดมาเนี่ยโดดเหี้ยอะไรควาย
เว้ยแพ้เหี้ยอะไรมึง
ไอ้บอลมาติดปืนคนเดียว
เปลี่ยนมีดให้หมดเลยเปลี่ยนมีดให้หมดเลยตอนนี้มีดเปลี่ยนมีดเลย หมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยโหล2 นาทีเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพวกสะทุนไม่ถึง2 นาทีเนี่ยพวกมึงไหวปะเนี่ยเฮ้ย
เย็ดเย็ด
ประเทศมาใหม่ปิดของกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นหลอกนะครับ
เอ้ยบอกกูโง่ไว้สัตว์
เฮ้ยฮัลโหล
ทุกคนปิดของกันเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นหลอกนะครับเข้าประเทศมาใหม่นะครับ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวไฟต่อไปทุกคนเปิดเลยนะครับเดี๋ยวจะได้เปิดพร้อมกันเปิดของพร้อมกันเลยนะครับไฟต่อไป เดี๋ยวพวกแซบไหมเสียความมั่นใจนะครับ
เฮ้ยไม่ถึง2 นาทีเฮียสภาพจัดเฮียพวกห่วย
ไม่ของมันอะนาที59แต่เราอะนาที
เดี๋ยวพวกแซบไหมเสียความมั่นใจนะครับไฟหน้าคอยดูนะครับมันจะเปิดของนะครับเดี๋ยวเปิดไฟนี้ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นหลอกครับ
ไม่มีใครดูเลยเพื่อนโดนกลับตรงไหน
5 3 3ยัง
วิ่ง
เลยนะวิ่งไปเลยนะ ลงรถแล้ววิ่งไปเลย
คราวที่เดี๋ยว
อ้อมไปเลยข้างหลังมันอ้อมไปข้างหลังมัน
มารอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยสั
ใช่ใคร
มาดิซ้าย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 มาเลยซ้ายมาเลย
ซัน
ไม่ทันนะ
ใจเย็นพี่ซันใจเย็น
เข้าเลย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 
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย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 ไปกลัวมา
กลับมาหน่อยกลับมากลับมา
ตายดิ เว้ย ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
ดึง
เพื่อนหน่อยเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดดึงเพื่อนหน่อย
มึงปิดตัวชุบดิมึงปิดตัวชุบดิ
ทำคุยอะไรมึงนี่
โอ้โหเฮ้ย รถอีกแล้ว
ค่อยเล่นค่อยเล่นไหวไหวไหวค่อยเล่น
มึ รถเลย
อย่างมันยังกากเลยค่อยเล่นค่อยเล่นแปดแล้ว
มึงอะไม่ไหว
ไหวไหวไหวนะ
จ่อยี่
อะไรมาไม่ไหววะ
มีอะไรมีดมีอะไรมีดดึงศพหน่อยดึงศพหน่อยมีอะไรมีดดึงศพด้วยดึงศพด้วย
ดีดีดี
เอามากฝั่งตรงข้ามรถมันที่โล่งเลย
เอ้ยมาช่วยซันหน่อยมาช่วยซันหน่อยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ดึงศพมาหน่อยคนเล่นคนเล่นไหวแล้วไหวแล้ว
ตุกอยู่นะ อย่าบ้านเราบ้านเราบ้านเรา
เดี๋ยวเดียวมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียวแล้ว
น้องศพมันศพ
ฮัลโหลมึงดึงศพมันด้วย
กักศพด้วยกักศพด้วยเอาศพมากักดิ
เอาศพมาด้วยเอาศพมาด้วย
มีเลยมันยังกากเลยมันหมดแล้วเนี่ยมีเลย
หมดแล้วมีดมีดเป็นมีดเป็นมีดเป็นมีด
เอาศพมาเอาศพมานี่เอาศพมานี่เอาศพมาทางกูบ้านมันอ่ะฝั่งบ้านมันอ่ะ
ฮัลโหลมึงร้องดิไอ้เหี้ยไอ้โง่มึงร้องดิ
ปล่อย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 
เหี้ยอะไรเหี้ยกากไอ้สัส
ปล่อยปล่อยปล่อยฮันเตอร์ปล่อย
ผมยื้อสองเฮ้ย
เหลือสามเหลือสาม
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาหลังบ้านไม่ต้องเล่นดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ตายเฮียโง่
ด่าแม่ง
อุ้มมาเด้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 
เวยขี้ร้องที่ผ่า
ร้องดิร้องดิ
เอ็งเหี้ยอะไรสัตว์อย่างลาบเลยควาย
มาตัวสุดท้าย
เชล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 ฮอเชล
เฮ้ย ฮัลโหลมึงฟังกูนะไอ้เหี้ย
เพื่อนคิมทำอะไรเนี่ยเพื่อน
ถ้ามึงข้องใจมากอ่ะมึงข้องใจมากอ่ะจบเนี่ยมึงเรียกเช็คได้ทุกตัวเลยของพวกกูอ่ะมาเช็คได้เลยไอ้สัตว์
ไอ้กระชอกเอ้ยเฮีย
รีบได้นะกูไม่กลัวด้วย
แม่งคีย์บอร์ดกูหลุดเมื่อกี้เกือบซวยเฮียคีย์บอร์ดหลุด
ควาย
เห็นแพ้
ร้องดีร้องดี
ชีวิตนี้ไม่เคยเจอคนเก่งเลย
ไม่รู้ตอนก่อนเริ่มมันคีย์บอร์ดมันหลุดแล้วกดอะไรไม่ได้เลยนิ่ง
ก็ร้องไอ้สัตว์
หวยเหี้ยแพ้ก็ร้องไอ้เหี้ย
ไม่ไหวก็แจ้ง
ไอ้ควายก็แค่เว้นช่วงไอ้เหี้ยมาได้ใจเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
แค่แจ้งมันไม่ได้ยากเว้ยแค่แจ้งอ่ะก็ตรวจได้
รู้เรื่องเนาะคิมเนาะ
คลีนจ้า
คิม
มีปัญหาเด้งมาไอ้เหี้ยไม่ต้องร้องไอ้ควาย
57 57 56อยู่56เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ควาย
เอาอีก
แต่อย่างนี้จัด
ว่า
ไปไหนอะ
ไม่รู้อยู่ดีก็หลุดไป
น่าจะไฟตก
เพื่อนเยอะเว้ยแล้วก็กลับ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่คอคนนี้ไม่เป็นไรดูเพื่อนเยอะๆนะ
มันอย่างกากเลยที่
เล่นเหมือนเดิมเล่นแผ่น
ระวังตีหัวกันนะ
ซ้าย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 วิ่งซ้ายมาวิ่ง
มันล่อให้เราเข้าไปข้างในมันล่อให้เรา
ไม่เล่นในนะไม่เล่นในนะ
ไม่เล่นในไม่เล่น นัวเกิน
เล่นเล่นเล่นซ้ายเล่นเล่นรอบนอกไว้ตรงซ้าย
เอามันออกมา
แยกไปเลยแยกไปเลยแยกไปเลย
ตายตีตายดึงมาเลย
ดึงออกมาดึงออกมาดึงมา โอ้ไอเฮียโม
ดึงศพหน่อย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 
ดึงศพมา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 
สวยบอส
ดึงมาดึงมาดึงมาดึง
เราคืนแล้วเราคืนแล้วเราคืนแล้ว
โง่ไอ้สัตว์
อย่าหูดับอย่าหูดับ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นไป
ไปไม่เหลือนิดเดียวมีดเอามีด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 
มันจะไปเอาศพนะระวัง
การส้มนะการส้มนะการส้มนะ
โง่ไอ้ควาย ทำเหี้ยกล้า เล่นให้ดีเหมือน
ตายเหี้ย
โง่ไอ้สัตว์ หลงเอาศพไปกักให้หมด
หลังบ้านกลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านฟังพี่ของพี่
สไลด์มาสไลด์มาน้องสไลด์มา
เข้ามาตัวหนึ่งมันเข้ามาคน
กลับมากลับมากลับมา
ย้ายศพดิโยกศพดิโยกศพดิฮัลโหลย้ายศพดิ
ดึงดึงช่วยกันดึงช่วยกันดึงกลับมากลับมาช่วยกันดึงช่วยกันดึงช่วยกันดึง
ไปช่วยหลังบ้านก่อนไปช่วยหลังบ้านหน่อย
ต้องโอเค
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เอามีดลงมีดลง
มีตัวอ้อมนะ
กลับมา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  ยัดเลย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 
ตาย
กระจอกไก่เหี้ยหวย
ฮัลโหลไอ้เหี้ยพวกกู9 คนนะฮัลโหลไหวไหมนี่
ไอ้รอทำเหี้ยอะไรเล่นอย่างกากเลยสัตว์
เฮ้ยพวกกูหายไปหนึ่งแล้วเนี่ยพวกกูมีแค่9
ไอ้เหี้ยไอ้คำว่าสะทุนน่ะไว้ใช้กับพวกมึงนะไม่ใช่กับพวกกูไอ้เหี้ยกากอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยอยู่ใต้ตีนไปเถอะไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่ขนาดมี9 คนนะนี่ขนาดมี9 คนนะ
แต่ถ้ามึงคล่องมากอ่ะไอ้เหี้ยตัวที่บอกเด้งได้อ่ะมึงมาเด้งกูเรื่อยๆนะกูอยากโดนเรื่อยๆเลยว่ะไอ้เหี้ยกูขอนะเถอะมาหน่อยดิ
นี่ไงหัวหน้า
ไม่ไหวก็มาแก้ได้ปล่อยให้แก้เลยเนี่ยมาเลย
จัดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ตัวฝากนะครับ
ป่วยสู้ไม่ได้ก็ร้องใช้ของใช้ของของเหี้ยปัญญาอ่อนสัตว์น้องกูยังลงรีเชนไม่เป็นเลยมึงอย่าปัญญาอ่อนโง่ ต่อเรื่อยๆนะไอ้สัตว์
ขอบคุณนะ
เหี้ยตัวจะกระแหล่งมึงไงเหี้ย
มี
20แล้ว20แล้วรวม
ที่ปิดตัวชุบไม่ทัน
ตรงไหนวะพี่
90,000นะ
ต้องไปดูอ่ะต้องไปดูยังไม่ค่อยได้ดูเลยผม
ไม่มือไม่มือไม่มือ
ติก้าไม่ส่งติ๊กต็อกมาให้ดูอ่ะ
ฮัลโหลควักอาวุธทุกคนควักอาวุธให้หมดไม่เอาไปควักตอนจะเล่นไฟนะควักเลยควักรอไว้เลย
ไม่ต้องเข้าวงมันนะไม่ต้องเข้าวงมันนะเหมือนเดิมไม่ต้องเข้าวงมัน
เล่นนะพี่ใครไม้เปิดแล้วก็เล่นเล่นไหลไปเลยไม้เปิดก็ไหลไปเลยแล้วก็
มีดอะ
ใครอยู่ก็ดึงศพมันออกมา
เล่นมีดอะถ้าไม่ได้แทงยาวอะเอ้ยถ้าไม่ได้แบบอยู่แทงข้างหลังมันนะพยายามอย่าแทงยาวนะ พยายาม
กูนี่แหละ
รับก่อนแล้วค่อยแทง
ไอ้เหี้ยโง่อะมึนอะ
งั้นหม่งมันยับแน่กูบอกเลย
พี่เป็ดแล้วเอามาเลยนะ
เมื่อกี้เล่น
ได้ครับ
ทำไมมันมี7 คนเลยวะ
รู้
มาแล้ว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 
เอาเดี๋ยวว่าแม่งมาไม่ได้เอ้ารถเลือดเพื่อนด้วยไง
มันครบแล้วปะ
อะไรไหม
เราก็ครบแล้วเนี่ย
ไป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 
ไม้มาไม้
ตามมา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 พี่ตาล
ตามเพื่อนข้างหน้าไปอะตามเพื่อน
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อน
เฮ้ยมันล่อเข้า
เอาเลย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 
เอาเลยเลยเลย
เล่นรวมตรงกลางอีก
ขอโดนนะขอโดนนะ
หน่อย
กลับมารวมกันหน่อยกลับมารวมกันหน่อยอย่าแยก
อุ้มศพมันด้วย
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
มามามา
โหลเอาศพมากลับบ้านเราดิ
ไฟกระจายนะไฟกระจายนะไฟใหญ่มาก
ไปเล่นลงเล่นลง
กลับไป
กลับมารวม
พี่พ่อกลับไปพี่พ่อกลับไป
มารวมหน่อยกลับมารวม
ปล่อยเลยปล่อยเลย
รวมเลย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 
ตรงรถมาเนี่ยตรงรถมา
รวมตรงรถ
ทะลุมันทะลุกลับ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 มากลับมากลับมา
กลับมากลับมากลับมา
เช็คเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนล้มลงไกลไหม
กูเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาให้กู
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ตายตายตาย
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
เอาศพออกหน่อยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ดึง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 
ตรงนี้มีสองศพ
อุ้มศพไปอุ้มศพไปอุ้มศพเราวิ่งไปคนนึงเอามาดิเอามาดิ
โทษโทษโทษ
ยัดพี่คิวยัดยัดยัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ตีวะ
แข่งที่อะไรอ่ะ
กูไอ้กดอยู่นั่นแหละกูไม่ตีแล้วทีกูอยากโดนตี
ฮัลโหลไอ้เหี้ยมีปัญญาซื้อเกาะใส่กันปะพวกมึงอ่ะฮัลโหล
ไอ้เหี้ยกดอยู่นั่นแหละกูยืนยืนยืนเฉยเลยไอ้สัตว์
ยืนมองหน้าทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกาตีกูทีดิมึงตีกูทีดิ
ตาย
หวยโอ้หวยโง่จัด
อะไรเนี่ย
กลัวตายชุบดิ
อีโมมันตายอ่ะปั๊บมันหน่อย
ไปเล่นไปเล่นไปเลยเล่นไปเลยตัวเดียวเนี่ยตัวกากเลย
มารวมกัน
แล้วหมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอาศพรวมนะ
อุ้มมันมารวมดิไปอุ้มมันมาดิไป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 
ไม่ไอตัวไหนที่มันพูดริมเลเมื่อวานวะที่แบบปากแซ่บๆหน่อย
ไอ้เหี้ยหัวเทาไง
นี่ไงเฮียหัวเทานี่ไงครับ
เอามา
นี่นี่
เอามาตรงกลางเอามาตรงกลาง
เหี้ยบัฟไม่ได้เก่งได้
นี่นี่นี่
ไอ้ตัวขี้แอคเนี่ยไม่รู้แอคเหี้ยอะไรอ่ะ
แพ้กูแล้วอยากโดนทอนอ่ะทอนกูหน่อยวะ
ต่อเปล่าห้องต่อเปล่าห้องใจต่อเปล่า
ฮัลโหลต่อไหมมึงเล่นต่อไหมฮัลโหลมึงเล่นต่อไหมมึงเล่นต่อได้นะ
อยาก
กูไม่ติดนะเล่นต่อได้นะ
แบบ5-4อะไรเงี้ยจัดให้หน่อย
รวยอะของเยอะอยากผ่านของอะได้ป่ะ
เออไม่ต้องกลัวนะไอ้สัตว์แหลมแหลมมา
ไอ้เหี้ยเหลือกี่ล้านวะ
เดี๋ยวผิดให้ก็ได้มาเถอะ
ซื้อเกาะซื้อเพนเล่นสบายใจเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องมานั่งพะวงหลังว่ามีเกาะเล่นหรือเปล่า
ตัวแอ็กหนีกินตัวแอ็กพี่ก้าวดิพี่ก้าว
ทีมเด้งต่อกับเพื่อน
ไอ้เหี้ยตัวกากไอ้ควยริ้วล้อริ้วล้อไปอะควยริ้วล้อมึง
ไอ้เกาะกูเหลือจัดไหนเหี้ยเล่นสี่ไฟเกาะกูโคตร
ยุบไปเลยควยเหี้ยกระจอก
เฮ้ยกูครับของมา
อีก2 นาที
มึงเล่นกี่รีแตกเนี่ยกี่รีแตกเนี่ย
ได้อีก2 นาทีได้อีก2 นาที
ไปเลย
เสียเวลาแดกข้าว
กี่รีแตกบอกกูทีที่กี่รีแตก
เออ เอาอีกเอาอีก
ต่อมาต่อมาคุยต่อไปต่อไปคุยของกูไม่ได้คุยต่อมาเอาต่อมาไอ้สัตว์
โอ้น้องต่ออะไรเมื่อวานนี้จะเบียดไปเล่นอยู่เลยไอ้เหี้ย
โดนทอน
น้องตัวเองผิดแท้ๆอ่ะไอ้เหี้ยแต่เข้าข้างอ่ะกูลวดจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอตัวนี้ที่เด็ด
ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ยมึงดูรองเท้าเนี่ยใส่รองเท้า
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ500,000 500,000หวานเจี๊ยบ
หัวเดียวหัวคุยไอ้เหี้ยคุย
เอาอีกเอาอีก
ไม่แต่เมื่อวาน
ได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย
นะน้องยังไงนี่
ออก
ปากไม่
กูอยากโดนสัก5 แต้มอ่ะส่วนกูหน่อยดิไอ้เหี้ย
ดีแผนเล้าหมูเล้าควาย
ตอนจบไปแผนเราคอก
ที่จอดรถเว้ย
เฮ้ยมันเปลี่ยนใหม่ไว้เปลี่ยนแผนไว้มันเล่นเปลี่ยน
ทำไงก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
แต่มันเราคอกจริงนะเว้ย
สมองมันคิดได้แค่นั้นก็ปล่อยมันเถอะเขาก็พูดอยู่ว่ากูมีระบบมึงฟังสิ
ระบบไหน
อ๋อระบบเปลี่ยนจอดรถ
ระบบจอดรถอ่ะ
ระบบเปลี่ยนจอดรถ
ดูจอดดูจอดดูจอดเย่
ไม่มีระบบตีนะมีแต่ระบบจอดรถอ่ะ
รั่วจัด
แบบโดนเราเล่นแยกนี่คือคนละคันเลยนะนี่คนละมุมเลยนะนี่
มีระบบแต่ระบบรวนหมดแล้วไอ้เหี้ย
เราเอามาตบไปทิ้งเอาอย่างละฟากอย่างละจุด
ไม่วินนี้เราลองเล่นแบบรอๆไหมเพราะยังไงเราก็นำ
ได้เราเล่นโล่งๆก็ได้
ประมาทพออย่าประมาทเราให้จบอ่ะ
ไม่
อย่าประมาทพอ
และระบบนะไอ้เหี้ย ระวังโดนระบบเขาเล่นนะ
6อย่าเพิ่งนะ
ระบบจอดรถ
4 2
ระบบหรือตลกนี่ขอถามคำเดียวเลย
เชียวจัดเชียวจัดเชียวจัดเชียว
อันนี้ระบบใหม่วันนี้ระบบรถ
นะอย่าหลุดนะ
ฮัลโหลฮัลโหลระบบหรือตลกนี่ไอ้เหี้ยคุย
ระบบสิบหรือเปล่า
ขำจัดเลยคุยเหี้ยตลกชิบหาย
ระบบรถด้วย
เฮ้ยเก่งแต่มีความหรือเปล่าวะ
ระบบไฟ
เอาตัวหลุดตัวหลุด
มีความหรือเปล่าเนี่ย
เอาละ
เร็ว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 
ระวังโดนกันระวังโดนกัน
โอ้ยสัตว์
ฉอกไอ้เหี้ยระบบ
เลยแหละ
อุ้ยใจต่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
โง่จัดไปสวนไหมเนี่ยไปสวนไหมเนี่ย
หลังบ้านช่วยเล่นหน่อยดิ
ร้อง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 ดิร้องดิร้องดิมึงร้องดิ
โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
3 3 3
มึงร้องดิ
ดึงออกมาดึงออกมา
มึงร้องดิยังโง่ร้องดิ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 
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ร้องดิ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 
ก่อนไม่ดีเหี้ยมึงนี่ก่อนไม่ดีเหี้ยควายควายเป็นควายเหี้ยจอกควายกี่ลี่ยุบดี
โอ้ยอย่างโง่ไอ้เหี้ย
อย่างกากเลยเหี้ย
อันนี้เพื่อนเป็นรักหรืออะไรเนี่ยมาไกลจังอะ
เก่งกว่ากูนี่ร้องโปรเหรอไอ้เหี้ยรั่วจัด
อีนี่ตัวสร้างปัญหาไอ้แก๊งเลยควย
เอา
ควยควย
โพสต์ก่อนคุยบอกว่ากูโพสต์
ถามนิดถามหน่อยมีอาการนะเว้ยพวกไอ้เหี้ยเนี่ย
แก๊งมึงยังโกหกกันเองเลยเหี้ยควายควย
เลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแก๊งโกหกกันเองควยเหี้ยแก๊ง
น้องกูบอกอยู่มันสมองเอ๋อไอ้เหี้ย
ที่สภานะครับแซมครบแล้ว
มันพูดเหี้ยยังจำไม่ได้เลยไอ้เหี้ยโง่เหี้ยเนี่ย
ระบบตลกไอ้เหี้ยระบบตลกโชว์อะไร
ฮัลโหล500,000อ่ะ500,000กูขอนะ500,000ขอพีซีเลยนะไอ้เหี้ย
คล่อง
เตะปังไหนเหี้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าไปชุบยุบไหม
พี่เซนเซนอะไรเนี่ย
อย่าไปชุบพี่ตัวพี่อุ้มไปเป็นกาลากินีนะพี่ไม่รู้เหรออุ้มไปอ่ะ
กูจะไปสภานะไม่ต้องไปทุกคนนะ
ใต้ตีนใต้
โอเคพี่
ใต้ตีนใต้ตีนใต้
นอนเอ๋อไปอ่ะนอนเอ๋อไปอ่ะแล้วก็
พี่ไม่รับเพื่อนไปด้วยเหรอพี่รถไม่พอปะ
ครับเรา
ว่าแพ้ผู้ใช้บอกว่ะอย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าคล้องเรียกเช็คได้นะกูบอกเลยเรียกเช็คได้นะ
เช็คได้ทั้ง
เรียกกันแล้วเนี่ยคุยสภาจบ
เช็คฟรีเช็คฟรี
กูสะอาด
ขอเด้งได้
ต่อปะต่อปะต่อปะ
กูไม่ได้ก็ร้อง
ต่อไหมต่อไหมต่อไหมไม่เอาโปรเทคต่อ
ต่อป้าต่อป้าต่อป้า
ต่อป้า
เนี่ยมึงลองถามไอ้เฮียนี่นะไอ้เฮียเขียวเนี่ยวิ่งมาหม่งโง่ๆเนี่ยไอ้เฮียมึงลองถามมันดูนะ
ไหนไอ้หัวเหลืองที่ผมลั่นตลอดอยู่ไหนวะ
ยังไม่เห็น พวกมึงเลยไอ้เฮีย
ไอ้หัวเหลืองผมลั่นตลอดอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ชิวชิว
ไปด่ามันควายก็ยังสงสารควายเลยควายมันฉลาดพวกมึงเลยไอ้เฮีย